ธนาคารวัวของเราได้ออกดอกแล้ววันนี้ เนี่ยชาโรเล่ราเบนตัวแรกของเราที่ชื่อวันเก้าเป็นชาโรเล่เพศเมีย ซื้อมาตอนอายุ 12-13 เดือนในราคาเกือบ 50,000 บาท พร้อมใบหลอดรับประกันสายพันธุ์ แม่ชาโรเล่ตัวนี้เราซื้อมาตอนที่น้องเป็นแม่สาวใกล้เชิง งบและต้นทุนเราน้อย แต่เราอยากเลี้ยงวัวชาโรเล่สายพันธุ์นี้ที่เลือดค่อนข้างสูง เราก็เลยเลือกที่จะซื้อเป็นลูกมาในราคาเกือบ 50,000 บาท ซึ่งเป็นแม่สาวใกล้เชิงแล้วก็เอามาเลี้ยงต่ออีกสักไม่กี่เดือนก็จะทับผสมได้ แม่โคชาโรเล่ที่ชื่อวันเก้าได้ผสมเทียมตอนอายุ 16 เดือนกว่าๆ บางคนว่าทำไมถึงผสมไวจังวัวยังเด็กอยู่เลย วัวจะผสมเทียมได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของวัวแต่ละตัว จะผสมช้าหรือจะผสมเร็วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และการกินและอาหารของน้องด้วย แม่โคชาโรเล่ตัวนี้ได้ผสมเทียมเมื่อวันที่ 3 เดือน 6 ปี 2565 อายุณตอนนั้นได้ 16 เดือนนิดๆ กำหนดคลอดวันที่ 13 เดือน 3 ปี 2566 แม่วัวตัวนี้ผสมเทียมหนึ่งครั้งแล้วก็ติดลูกเลย เพราะว่าน้องวัวสมบูรณ์และหื่นจัดติดสัดจัดทำให้น้องพร้อมที่จะผสมเทียม เราเลือกสายพันธุ์ที่จะผสมเทียมเป็นสายพันธุ์ฟอลคอน เราได้หาข้อมูลเบื้องต้นและพบว่าลูกสายพันธุ์ฟอลคอนจะไม่ตัวใหญ่เกินไปสำหรับแม่สาวลูกแรก เพราะว่าสายพันธุ์นี้จะไม่โตในท้องแต่จะออกมาโตข้างนอก จะทำให้แม่สาวลูกแรกคลอดไม่ลำบากเท่าไหร่ งดอาหารแม่วัวก่อนคลอด1 เดือนจะทำให้ไม่อ้วนเกินไปและจะทำให้คลอดลูกออกได้ง่ายขึ้น หลังคลอดแล้ววัวสายพันธุ์แบบนี้จำเป็นจะต้องให้หมอฉีดยาบำรุงด้วย